เม่นแคระไม่เหมาะกับใครบ้าง มาดูกัน 1. เม่นแคระไม่เหมาะกับคนที่ขี้เกียจทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าน้องเม่นเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะอึเยอะมาก อย่างน้อยก็ต้องเก็บวันละ1ครั้ง นี่ไงที่บอกว่าเป็นข้อ1 2. เม่นแคระไม่เหมาะกับคนที่กลัวหนามแหลมคมนะคะ เพราะว่าเม่นแคระเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีหนามนะ ถ้าชอบสัตว์ที่นุ่มๆ ก็ไปเลี้ยงอย่างอื่นนะจ๊ะ ต้องทนให้ได้นะ
แต่พุงก็นุ่มนะ
3. นอกจากขนจะแหลมฟันก็คมด้วย ถ้าคุณกลัวเม่นกัดนะคะ ก็อย่าเลี้ยงเพราะว่าน้องเม่นเนี่ยเราไม่สามารถเดาอารมณ์เขาได้ เขาจะกัดตอนไหนก็ไม่รู้ เช่น นี่
อุ๊ย
ให้มือคือจะกัดแล้ว
อย่ากัดฉัน
4. ไม่เหมาะกับคนที่กลัวแมลงมากๆนะคะ พอน้องเม่นเนี่ยเป็นสัตว์กินแมลงนะ จะต้องป้อนแมลงให้บ้าง เช่นแบบนี้ ถ้าใครที่กลัวมากๆ กลัวหนอนสดอะไรอย่างนี้ก็เลี้ยงได้แหละ แต่ว่าต้องจับแมลงอะ 5. ไม่เหมาะกับคนที่อยากได้สัตว์เลี้ยงราคาถูกนะคะ ถึงแม้ว่าน้องเม่นเนี่ยจะราคาไม่แพง แต่ว่าค่ารักษาพยาบาลน่ะจะต้องมีทุนทรัพย์นะ หรือถ้าอยากให้สัตว์เลี้ยงมีคุณภาพชีวิตที่ดี ค่าอาหารและค่าอุปกรณ์ก็ไม่น้อยเลยนะ ข้อ 6 ไม่เหมาะกับคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงฉลาดฉลาดนะคะ เพราะว่าน้องเม่นเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่รักสันโดษ แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องถึงขั้นแบบทำตามคำสั่งหรือเรียกชื่อแล้วจะมานะคะ ถ้าอยากได้สัตว์ที่ขี้เล่นโต้ตอบกับเรามีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ แนะนำให้เลือกตัวเลือกอื่นนะคะ ข้อ 7 ข้อสุดท้ายแล้วเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ขี้เบื่อ ถ้าหากคุณไม่ได้ศึกษาเรื่องเม่นแคระมากพอ พอเลี้ยงไปแล้วเนี่ย พอเบื่อน้องเม่นแล้วก็ไม่อยากเลี้ยงต่อ เอาน้องไปทิ้งเป็นเม่นจร แล้วน้องก็จะป่วยตายได้นะคะ ดังนั้นต้องรับพฤติกรรมต่างๆ ตามธรรมชาติของน้องให้ได้นะคะ หรือถ้าเบื่อจริง ๆ ก็ควรจะส่งต่อให้กับคนอื่นนะ ไม่ควรเอาน้องไปทิ้ง ทิ้งลงได้ไง เท่านี้ก็รู้แล้วนะคะว่าเราเหมาะสมที่จะเลี้ยงเม่นแคระหรือเปล่า บ๊ายบาย